เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณ10 กว่าปีก่อนที่อำเภอเล็กๆแห่งหนึ่งในภาคกลาง เป็นอำเภอที่ยังมีวิถีชีวิตบ้านๆ ผู้คนรู้จักกันแทบทั้งหมู่บ้านใครตายใครเกิดข่าวจะรู้กันทั้งตำบล หมู่บ้านนั้นมีวัดอยู่แค่2 วัด วัดแรกอยู่ในตัวหมู่บ้านใหญ่อีกวัดอยู่ลึกออกไปในป่าเรียกว่าวัดหนองส้ม วัดหนองส้มเป็นวัดเก่ามาก เก่าจนต้นโพในวัดใหญ่พ้นหลังคาเมรุไปหลายเมตรแล้วพระที่อยู่ที่นั่นมีไม่ถึง3 รูป วัดดูเงียบเหมือนวัดร้างในบางคืน เรื่องมันเริ่มจาก งานศพยายพิง ยายพิงเป็นคนแก่ในหมู่บ้านอายุ80 กว่าเป็นคนพูดจาเสียงดัง ใจบุญแต่ก็ขี้บ่นชอบไปวัดไปช่วยงานพระเป็นคนที่ใครๆก็รู้จักกันดี วันหนึ่งยายพิงไปเก็บพริกที่ริมบ่อหลังบ้านแล้วเลื่อนตกหัวฟาดก้อนหินเสียชีวิต ชาวบ้านจัดงานศพให้ยายที่บ้าน มีคนมาช่วยกันทั้งหมู่บ้านเพราะยายพิงเป็นคนดี หลานชายของยายชื่อหนุ่มเป็นคนจัดการเรื่องงานศพแทน เพราะลูกยายอยู่กรุงเทพมาทันทีไม่ได้ หนุ่มบอกว่าจะเผาศพในวันพฤหัสเพราะพระบอกเป็นวันดีตามเรื่องของคนแก่ แต่ตอนนั้นยังไม่มีรถเผาศพวัดใหญ่เพราะอีกงานหนึ่งอยู่ในอำเภอถัดไปเขาเลยตัดสินใจย้ายไปวัดหนองส้มแทน วัดหนองส้มก็มีเมนนี่นาถึงเก่าหน่อยแต่ก็ใช้ได้พระเขาก็อยู่ หนุ่มพูดกับชาวบ้านตอนประชุมกันในศาลา ทุกคนก็เห็นด้วยเพราะคิดว่าคงไม่มีปัญหาอะไร แต่ก็มีอยู่คนหนึ่งที่นั่งเงียบๆคือ ลุงเหมา คนเฒ่าที่อยู่ท้ายหมู่บ้านเขาพูดเบาๆว่า วัดหนองส้ม อย่าเผาวันพฤหัสนะไอ้หนุ่มมันเป็นวันต้องห้ามของวัดนั้น หนุ่มหัวเราะ วันต้องห้ามอะไรล่ะลุงสมัยนี้ยังมีอีกเหรอ ลุงเหมาไม่พูดต่อแค่พ่นควันบุหรี่ออกมาช้าๆแล้วเดินออกจากวง วันเผาใกล้เข้ามา คืนนั้นมีฝนตกพรำๆลมแรงจนผ้าในเต็นท์งานศพปลิว ทุกคนรีบเก็บของ ช่างภาพที่มาถ่ายรูปอย่างพูดว่า ฝนตกแบบนี้ไม่ดีเลยเผาพรุ่งนี้คงเปียกหมด หนุ่มยืนยันว่าเผาตามฤกษ์ไม่เลื่อนเพราะพระนัดไว้แล้ว รุ่งเช้ารถศพออกจากบ้านยายผิงมุ่งสู่วัดหนองส้ม ช่วงทางเข้าวัดเป็นทางดินลูกรัง ผ่านทุ่งหญ้าโล่งๆไม่มีบ้านคนเลย มีแค่ต้นตาลกับกอบัวแห้งๆสองข้างทาง รถศพขับช้าเพราะกลัวเลื่อน พอถึงวัดทุกอย่างดูเงียบผิดปกติ แม้แต่มาในวัดก็ไม่มีเสียงเห่า พระที่นิมนต์ไว้มีแค่สองรูปออกมารับอยู่หน้ากุฏิรูปหนึ่ง กับอีกรูปหนึ่งถือบาตรอยู่ตรงศาลา พระพูดเสียงเรียบว่า วันนี้เผาเลยเลยโยม หนุ่มตอบ ครับหลวงพ่อวันนี้ฤกษ์ดีครับพระท่านแค่พยักหน้า เอองั้นก็แล้วแต่โยม เมรุวัดหนองส้มเก่ามากเหล็กบานพับสนิมขึ้นทั้งแผง พื้นรอบๆเป็นปูนแตกๆมีกอหญ้าขึ้นแซม บางจุดเห็นคราบดำเก่าจากไฟเมื่อหลายปีก่อน ระหว่างยกโลงขึ้นเมรุ เสียงลมพัดมาแรงจนตรงที่ปักไว้ปลิวล้ม เสียงไม้เคาะกันดังปังๆคนยกลงบางคนถึงกับสะดุ้งหนุ่มหัวเราะกลบเกลื่อน ลมแรงเฉยๆนะพี่ไม่เป็นไรหรอก แต่ตอนยกขึ้นถึงขั้นบันไดเมรุนั่นแหละ อยู่ดีๆโลงศพก็เอียงจนเกือบหล่นลงมา ชาวบ้านรีบช่วยกันประคองไว้มีคนพูดว่า ยายพิงไม่อยากให้เผาหรือเปล่าวะ คนหนึ่งดุ อย่าพูดเล่นในงานศพสิ หลังจากจัดเตรียมเสร็จพระเริ่มสวดอภิธรรมแต่เสียงสวดมันขาดๆหายๆเหมือนมีลมสวนเข้าปากตลอดเวลา ตอนสวดนะโมเสียงเหมือนมีใครสวดตามแผ่วๆจากข้างหลังเมรุทั้งๆที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แม่ของหนุ่มที่มาจากกรุงเทพเพิ่งมาถึงในตอนสายๆ เธอเห็นสภาพวัดก็ใจไม่ดีนักแต่ไม่อยากพูดอะไรมาก พอถึงตอนจุดไฟเผาพระจุดเทียนสามเล่มแล้วก็เริ่มเผา แต่ตอนนั้นเอง เสียงไฟไม่ติดมีแต่กลิ่นไหม้เหม็นแปลกๆลอยขึ้นมาแทน พระบอกว่า ต้องรอไฟแรงก่อน ทุกคนจึงรออยู่ราว10 นาที เสียงลมพัดเข้ามาอีกคราวนี้แรงกว่าทุกครั้ง ธูปที่ปักไว้ดับหมดเหลือแต่ควันขาวคุ้งไปทั่ว หนุ่มเดินไปเผาอีกครั้ง คราวนี้ไฟติดแต่ทันทีที่เปลวไฟลุกขึ้น เสียงเหมือนคนร้องหย่าดังลอดออกมาจากเมรุ ทุกคนหันมามองหน้ากัน เสียงนั้นเบามากแต่ชัดเจนราวกับมีใครอยู่ในนั้นจริงๆ แม่หนุ่มถึงกับร้องไห้ หนุ่มได้ยินไหมเขาไม่ให้เผา แต่หนุ่มทำใจกล้าพูดออกมาว่า แม่อย่าคิดมากเสียงไม้ลั่นเฉยๆตอนนั้นไม่มีใครกล้าอยู่ใกล้เมรุทุกคนถอยออกมาเหลือแต่พระที่ยืนพนมมืออยู่ตรงหน้า ไฟเผาอยู่นานกว่าปกติเหมือนมันไม่ยอมไหม้เสียที ควันดำพวยพุ่งขึ้นสูง แล้วเสียงลมก็พัดควันย้อนกลับลงมาหาผู้คน ทำให้บางคนไอแทบขาดใจ เมื่อเผาจบหนุ่มเดินไปดู เศษกระดูกยังสีคล้ำๆเหมือนไม่ได้ไหม้ดี พระที่อยู่ตรงนั้นพูดเบาๆว่า โยม จริงๆวันพฤหัสที่วัดนี้เขาไม่เผาศพกันนะ หนุ่มหน้าซีดทำไมครับหลวงพ่อ ตั้งแต่สมัยหลวงพ่อองค์กรเคยมีเรื่อง วันพฤหัสเผาศพหญิงคนหนึ่ง แล้วตอนกลางคืนศพอีกศพในวัดลุกไหม้เองโดยไม่มีใครเผา ตั้งแต่นั้นเขาเลยไม่เผาวันพฤหัสอีกเลย หนุ่มกลืนน้ำลาย แต่หลวงพ่อก็ไม่ยอมบอกผมแต่แรกโยมไม่ถาม คืนนั้นหลังเผาศพเสร็จทุกคนกลับมาที่บ้านยายพิงค์เพื่อกินข้าวทำบุญปิดงานตามธรรมเนียม ช่วงหัวค่ำฝนตกปล่อยๆลมแรงจนเต็นท์สั่น ทุกคนทยอยกลับ เหลือแต่ญาติสนิท หนุ่มกับแม่เก็บของอยู่หน้าศาลา เสียงฝนกระทบหลังคาสังกะสีดังแปะๆอยู่ๆไฟในศาลาก็ดับวูบทั้งๆที่ไฟหมู่บ้านยังติดอยู่ แม่เรียกเสียงสั่น หนุ่มเอาไฟฉายมาเร็ว หนุ่มส่องไฟไปรอบๆ เห็นผ้าโพกหัวของยายพิงที่ตอนใส่ไว้ในโลงตอนนี้ตกอยู่บนโต๊ะบูชาทั้งที่ไม่มีใครแตะต้อง เขารีบหยิบมาพับเก็บแล้วพูดปลอบ ลมมันแรงแม่ของมันปลิวได้ แต่พอตกดึกหนุ่มนอนในบ้านยายพิง เสียงหมาเห่าหอนอยู่ท้ายบ้านไม่หยุดเห่าทีละตัวแล้วหยุดเห่าตัวอื่นต่อเหมือนมีอะไรเดินผ่านทีละหลัง ตอนเขากำลังจะหลับก็ได้ยินเสียงแกะๆเหมือนคนลากเท้าอยู่บนพื้นไม้ หนุ่มลืมตาขึ้นเห็นแสงไฟวูบวาบลอดจากหน้าต่างทั้งๆที่ฝนยังตก เขาลุกไปเปิดประตูแต่ไม่มีใคร มีเพียงกลิ่นไหม้อ่อนๆลอยมากับลมกลิ่นเดียวกับตอนเผาศพยาย พอหันกลับมาที่ในบ้านหนุ่มเห็นขี้เถ้าสีดำๆตกอยู่บนพื้นเป็นทางยาวจากหน้าประตูถึงข้างโลงที่ตั้งศพที่ยังไม่เก็บไปพระมักจะเอาไว้ใส่กระดูกเถ้าใส่โกศตอนเช้าแต่คืนนี้มันกลับมีขี้เถ้าเพิ่มขึ้นมาเอง เสียงไม้ลั่นเอียดเอียดเหมือนมีใครเหยียบช้าๆอยู่บนฝาเรือน หนุ่มรีบตะโกน ใครอยู่ข้างบน ไม่มีเสียงตอบ มีแต่เสียงลากเท้าลงบันไดทีละขั้น แม่ตื่นขึ้นมา หนุ่มใครขึ้นบ้าน หนุ่มส่องไฟฉายไปตรงบันได ไม่มีใคร มีแต่รอยเท้าดำๆเต็มผืนเหมือนคนเดินเท้าเปล่าที่ขาไหม้ เช้าวันรุ่งขึ้นทุกคนในบ้านมีกลิ่นไหม้ติดเสื้อผ้าทั้งๆที่ไม่มีไฟไหม้ที่ไหน หนุ่มไปหาหลวงพ่อวัดหนองส้มอีกครั้ง หลวงพ่อครับ ผมว่ามันไม่ปกติแล้ว พระมองหนุ่มเงียบๆแล้วพูดว่า โยมไม่ต้องคิดมาก วิญญาณเขาคงยังวนอยู่ แต่เดี๋ยวก็คงไปเอง หนุ่มกลับมาแต่คืนนั้นกลับเป็นอีกเรื่อง ประมาณ 2:00 ชาวบ้านข้างเคียงเห็นแสงไฟส้มๆลุกอยู่หลังวัดหนองส้ม ทุกคนคิดว่าไฟไหม้เมรุเลยวิ่งไปดู แต่พอถึงกลับไม่พบไฟมีเพียงควันลอยกุ่นๆเหมือนเพิ่งเผาเสร็จ แล้วเสียงผู้หญิงหัวเราะเบาๆดังแว่วมาจากในป่า บางคนกล้าส่องไฟไป เห็นเงาเหมือนคนแก่ห่มผ้าขาวยืนอยู่ริมบ่อบัวแล้วหายไปตรงนั้นเอง หลังจากคืนนั้นทุกคืนวันพฤหัสชาวบ้านที่ผ่านวัดหนองส้มตอนค่ำจะเห็นควันลอยออกจากปล่องเมรุทั้งๆที่ไม่มีใครเผา หนุ่มเล่าเรื่องนี้กับคนในหมู่บ้าน บางคนเชื่อบางคนบอกว่าเป็นเรื่องบังเอิญแต่สิ่งที่ทุกคนเห็นตรงกันคือ กลิ่นไหม้ที่ลอยออกมาจากวัดทุกคืนวันพฤหัสเหมือนกลิ่นตอนวันเผายายพิงไม่มีผิด เวลาผ่านไปหลายเดือนวัดหนองส้มถูกปิดเมรุชั่วคราวเพราะเครื่องเก่าและผนังร้าวพระรูปนั้นย้ายไปอยู่วัดอื่น แต่มีคนเห็นหลายครั้งตอนหัวค่ำมีหญิงแก่ห่มผ้าขาวเดินวนรอบเมรุเหมือนเฝ้าดูไฟอยู่เงียบๆพอเดินเข้าไปใกล้ หญิงคนนั้นก็หายไปกับควัน แม่หนุ่มย้ายออกจากบ้านยายผิงไปอยู่กับลูกคนโตในกรุงเทพส่วนหนุ่มยังอยู่ เขาเล่าว่าทุกวันพฤหัสถ้าเขานั่งเงียบๆจะได้ยินเสียงไม้ลั่นจากกลางบ้านเหมือนคนเดินลากเท้าอยู่ข้างล่างและกลิ่นไหม้ที่จะลอยเข้ามาในห้องนอนช้าๆเขาไม่กลัวแล้วแต่ทุกครั้งจะลุกขึ้นมาก้มกราบแล้วพูดเบาๆว่า ยาย อย่ามาเลยเผาแล้วนะ ยายไปเถอะ กลางคืนเขาฝันเห็นยายเพ็งนั่งอยู่ข้างเมรุวัดหนองส้มหน้าตาเรียบเฉย มือถือผ้าโพกหัวที่เขาเก็บไว้แล้วพูดว่า ของมันยังไม่ถึงวัน หลังจากงานศพยายพิงผ่านไปประมาณ3 เดือนวัดหนองส้มก็ถูกปิดเงียบพระที่อยู่ประจำย้ายออกหมดเพราะบอกว่ามีเหตุการณ์แปลกๆตอนกลางคืน ว่ากันว่าช่วงหลังๆนั้นเวลาพระนั่งสมาธิจะได้ยินเสียงคนเดินอยู่รอบกุฏิทั้งๆที่ไม่มีใครอยู่วัด หนุ่มไม่ค่อยสนใจพระคงคิดว่าคงเป็นเรื่องลือกันตามภาษาชาวบ้านจนกระทั่งวันหนึ่ง มีคนในหมู่บ้านข้างๆเสียชีวิตเป็นชายวัยกลางคนชื่อลุงเพิ่ม เขาถูกรถชนเสียชีวิตที่สี่แยกตลาด ชาวบ้านเขาไม่มีที่เผาศพเพราะเมรุในวัดตัวเองซ่อมอยู่เลยต้องมาขอใช้เมรุวัดหนองส้ม ตอนนั้นชาวบ้านในหมู่บ้านหนุ่มหลายคนเตือนว่า อย่าเผาเลยวัดนั้นมันมีเรื่อง แต่ญาติของลุงเพิ่มไม่เชื่อบอกว่า แค่เมรุเก่ามันจะเอาอะไรนักหนา วันเผาตรงกับวันพฤหัสพอดี หนุ่มเองพอได้ยินก็นึกถึงคำของยายพริกในฝัน ของมันยังไม่ถึงวัน แต่เขากลับไม่กล้าไปพูดกับใครเพราะกลัวโดนหาว่างมงาย วันนั้นฟ้าแปลกๆตั้งแต่เช้าเมฆต่ำจนแทบคลุมยอดตาลลมพัดแรงไม่มีแดด หนุ่มขับมอเตอร์ไซค์ผ่านทางเข้าวัดหนองส้มตอนเที่ยงเขาเห็นว่ามีคนตั้งเต็นท์เผาศพอยู่จริงๆ ควันดำลอยขึ้นจากเมรุเหมือนเมื่อ3 เดือนก่อน แต่ที่แปลกคือกลิ่นไหม้มันไม่เหมือนกลิ่นศพใหม่เลย มันเป็นกลิ่นเก่ากลิ่นคุ้นๆแบบเดียวกับวันที่เผาศพยายพิงไม่มีผิด หนุ่มจอดรถมองอยู่พักหนึ่งเห็นคนยืนอยู่หลังเมรุห่มผ้าขาวตัวเล็กๆหันหน้าเข้ากองไฟเขาคิดในใจว่า แม่ชีมาช่วยงานเหรอ แล้วก็ขี่รถผ่าน แต่พอกลับมาถึงบ้านตอนเย็นแม่ของเขาที่กลับมาเยี่ยมบ้านพูดขึ้นว่า หนุ่มเมื่อกี้เห็นยายเพียงที่วัดหนองส้มไหมลูก แม่พูดอะไรของแม่ยายตายไปแล้ว แม่ทำหน้าซีด ก็เห็นเต็มตายืนอยู่ตรงเมรุใส่ผ้าขาวถือไม้เท้ามองไฟอยู่ หนุ่มนิ่งไปเขาไม่กล้าบอกแม่ว่าเขาเองก็เห็นเหมือนกัน หลังจากงานเผาศพเสร็จญาติของลุงเพิ่มกลับบ้านเกือบหมดเหลือแค่คนดูแลศพ2 คนที่เฝ้าเก็บของอยู่ตรงศาลาวัด พอตกดึกคนหนึ่งวิ่งหน้าตาตื่นกลับมาบ้านบอกว่า ผีลุก เขาพูดว่าเห็นไฟลุกขึ้นอีกครั้งทั้งที่เผาศพเสร็จไปนานแล้ว เห็นคนแก่ห่มผ้าขาวเดินออกมาจากหลังเมรุถือไม้เท้าเดินวนรอบเตาเผาช้าๆเหมือนตรวจดูอะไรบางอย่างแล้วเดินเข้าไปในเมรุหายไปต่อหน้าต่อตา อีกคนที่อยู่เฝ้าด้วยกันพอรุ่งเช้าไปดูแกเป็นคนบ้าพูดซ้ำๆว่า ไฟมันยังไม่ดับมันยังไม่อยู่ ตำรวจมาดูตอนสายๆก็ไม่เจออะไรมีแต่ขี้เถ้ากองเดิมกับรอยเท้าดำเป็นวงรอบเมรุเหมือนมีคนเดินอยู่ทั้งคืน หลังจากวันนั้นไม่มีใครกล้าเผาศพที่วัดหนองส้มอีก แต่เรื่องมันยังไม่จบตรงนั้น เพราะ1 อาทิตย์ต่อมาหนุ่มฝันอีก ในฝันเขาเดินเข้าไปในวัดหนองส้ม เห็นเมรุเก่าตั้งอยู่กลางลานมีควันลอยขึ้นช้าๆยายพิงนั่งอยู่บนบันไดเมรุ ผมขาวฟูหน้ายิ้มเหมือนคนไม่ได้หลับมานาน ยายพูดเสียงแหบ ของมันไม่ถึงวัน ใครเผาผิดวันไฟจะไม่ดับ หนุ่มถามทั้งที่เสียงสั่น ยายจะเอาอะไรอีกยายเผาไปแล้ว ยายหัวเราะเบาๆ ของเก่ายังอยู่ ของใหม่มันไม่ตาม พอพูดจบยายก็ชี้มือไปทางเมรุ แล้วไฟก็ลุกพรึบขึ้นกลางความมืดหนุ่มสะดุ้งตื่นเต็มตา ตอนเช้าเขารีบไปที่วัดอีกครั้งทั้งที่วัดนั้นไม่มีใครกล้าเข้าแล้ว ประตูวัดเปิดอ้าลมพัดเข้ามาเย็นเฉียบ พื้นรอบเมรุมีรอยไหม้ใหม่ๆเหมือนเพิ่งโดนเผาเมื่อคืนทั้งที่ไม่มีใครอยู่เลย ตรงปล่องไฟมีเถ้าถ่านร่วงอยู่รอบๆเป็นรูปคล้ายใบหน้า หนุ่มเอามือแตะดูขี้เถ้ามันยังอุ่นอยู่ เขาเล่าว่าตอนนั้นขาอ่อนมือเย็นไปหมดเงียวกระสิแตก เขารู้เลยว่ายายพิงไม่ได้ไปไหน และสิ่งที่ยายพูดในฝัน ของมันยังไม่ถึงวัน มันหมายถึงวันเผาวันที่ห้ามเผานั่นเอง เพราะศพที่เผาในวันพฤหัสที่วัดหนองส้มจะดับไม่ดี และจะมีอีกศพลุกไหม้เองในคืนต่อมาเสมอ หลังเหตุการณ์นั้นวัดหนองส้มถูกปิดถาวรเจ้าหน้าที่มาตรวจเมรุพบว่าข้างในเตาเผามีร่องรอยเหมือนเคยมีการจุดไฟเองทั้งที่ไม่มีระบบไฟฟ้าใดๆต่ออยู่ กรมศาสนาให้รื้อเมรุออกแต่ตอนรถแมคโครมารื้อหัวหน้าคนขับรถคันนั้นถึงกับต้องหยุดกลางคันเพราะเขาบอกว่าเห็นหญิงแก่ห่มผ้าขาวยืนอยู่ในเงาควันจ้องมาที่เขาพอเขาลงมาดูอีกทีกลับไม่พบใคร เมรุนั้นถูกทุบในที่สุดแต่ตั้งแต่นั้นทุกคืนวันพฤหัสจะมีคนขับรถผ่านถนนหลังวัดแล้วเห็นควันบางๆลอยขึ้นมาจากที่เดิมเหมือนมีใครยังคงเผาอยู่เงียบๆหนุ่มเล่าปิดท้ายว่า ผมไม่แน่ใจว่ายายยังอยู่ไหมแต่ผมรู้ว่าวัดหนองส้มมันไม่ชอบวันพฤหัส เขาพูดพร้อมยกมือพนมแล้วมองไปทิศทางที่วัดอยู่ วันนั้นตรงกับวันพฤหัสพอดี เรื่องราวก็มีเท่านี้ครับเผาศพผิดวัน ขอบพระคุณครับ